ฮัลโหล อ่าครับ สวัสดีครับ อ่าวันนี้เราจะพามาดูว่านหางจระเข้ให้โชคนะครับอ่ะแต่เดี๋ยวก่อน เราจะมาดูประวัติที่น่าทึ่งของเจ้าว่านหางจระเข้ต้นนี้กันก่อนนะครับ ว่านหางจระเข้พันปีเนี่ยที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ว่านหางจระเข้หรือ Aloe barbadensis คำว่า Aloe เป็นภาษากรีกโบราณ หมายถึงว่านหางจระเข้ซึ่งแผลงมาจากคำว่า Allah ที่มีความหมายว่าฝาดหรือขมนะครับ ในภาษายิว เออ คล้ายๆ Allah เลยนะครับ แต่อันนั้นสะกดด้วยตัว H นะครับ ฉะนั้นเมื่อผู้คนได้ยินคำนี้ก็จะทำให้นึกถึงว่านหางจระเข้นั่นเองคำว่า Aloe นะครับ มันเคยมีชื่อว่าว่านคงกระพันในสมัยอียิปต์โบราณ เป็นพืชสมุนไพรที่ขึ้นชื่อระดับโลก ในด้านความงามนะครับ แหล่งกำเนิดเดิมอยู่ในแถบชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน คาบสมุทรอาหรับ และบริเวณตอนใต้ของทวีปแอฟริกา พันธุ์ของว่านหางจระเข้มีมากมายนะครับ กว่า สามร้อย ชนิดเลย ซึ่งมีทั้งพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ มาก จนไปถึงขนาดเล็กกว่า สิบ เซนติเมตรก็มี และจะพบเจออย่างอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ ในเขตร้อนทั่วโลก กว่า ห้าพัน ปีแล้วที่คนกลุ่มแรกได้ใช้ประโยชน์จากสมุนไพรชนิดนี้ ก็คือชาวอียิปต์นั่นเอง ชาวอียิปต์โบราณซึ่งเรียกว่า Plant of Immortality นะครับ ว่านคงกระพันนั่นเอง เพราะสามารถเติบโตและงอกงามโดยไม่ต้องการดิน ซึ่งพระนาง Cleopatras หญิงงามแห่งอียิปต์ได้ใช้ว่านหางจระเข้ในการดูแลความงามของเธอในทุกๆวัน ทำให้พระนางมีผิวพรรณผุดผ่องดังสาวดารุณีแรกรุ่นนะครับ ไม่ใช่แค่อียิปต์โบราณเท่านั้น ย้อนไปเมื่อพันปีก่อนคริสต์ศักราช สามร้อยสามสิบสาม ปี พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช เคยกรีธาทัพไปถึงทวีปแอฟริกา ได้พบกับว่านหางจระเข้เป็นจำนวนมาก จึงทรงรับสั่งให้มีการปลูกว่านหางจระเข้กันเป็นยกใหญ่เลย เพื่อใช้เป็นยาสำหรับกองทัพของพระองค์ ตั้งแต่นั้นมาสรรพคุณของว่านหางจระเข้จึงเป็นที่เลื่องลือกระฉ่อนไปทั่วโลก รวมถึงชนพื้นเมืองอเมริกันก็ใช้ว่านหางจระเข้ โดยเรียกว่าว่าน Wand of Heaven หรือว่านกายสิทธิ์ ซึ่งสรรพคุณในการรักษาเบื้องต้นที่เราทราบๆกันคือ ใช้รักษาแผลที่เกิดจากไฟไหม้ แผลจากความเย็น และแผลที่ถูกแมลงกัดต่อย ซึ่งเขาจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อสลายพิษนะครับ ว่านหางจระเข้ปลูกง่ายนะครับ โดยการใช้หน่ออ่อนปลูกได้ดีในบริเวณที่เป็นดินทราย และมีปุ๋ยอุดมสมบูรณ์ดี จะปลูกเอาไว้ในกระถางก็ได้ แต่มาถึงไฮไลท์หลักของเราแล้วนะครับ ก็คือจะพามาดูดอกว่านหางจระเข้ครับผม อ่า สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นดอกว่านหางจระเข้นะครับ นี่เลย สำหรับพันธุ์นี้นะครับ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ อ่า ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่บ้านผมเนี่ยพันธุ์อะไรนะ ก็เคยดึงๆถอนๆมาจากบ้านคุณป้านะครับ แล้วก็มาปักปักปลูกปลูกนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย เขาก็เติบโตมาหลายปีแล้วนะครับ นี่ลักษณะเป็นช่อๆเหมือนกล้วยนะครับ เหมือนกล้วยออกมาเลย อ่า สวยงามนะครับ ซึ่งไฮไลท์หลักก็คือ ต้นนี้เคยให้โชคที่บ้านมาแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ ที่ผมถ่ายคลิปนี้ก็เพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ ต้นว่านหางจระเข้ต้นนี้เคยให้โชคที่บ้านมาแล้วนั่นเอง อ่า อันนี้เป็นความเชื่อนะครับผม สำหรับคนที่ชื่นชอบต้นไม้นะครับ อืม นี่ ดอกว่านหางจระเข้ แหมมาแอบอยู่ในอีกต้นหนึ่งนะ นี่เขาก็จะมาจากต้นนี้ นี่ขึ้นมา ขึ้นมาตรงไหน นี่โคน เห็นกันไหมเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ โคนตรงนี้นะ เขางอกขึ้นมาจากตรงนี้ อ่า นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกิ่งนี้ เขาก็จะงอกขึ้นมาจากโคนเหมือนกันนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม เนี่ยครับ เป็นโคน โคนต้นว่านหางจระเข้นะครับ อ่า นี่ ว้าว สาธุให้โชคให้ลาภนะ นะ ก็เป็นความเชื่อเนอะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย